ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
เหตุปะทะค่ะ
คือจริงๆแล้วนะคะเอ่อที่อ่าน ทางทางสัมภาษณ์ของสัมภาษณ์ไหมทางที่ท่านฮุนเซนเขียนนะคะจริงๆก็เอ่อเราก็จะเห็นว่าสุดท้ายเนี่ยท่านก็พูดว่าไม่อยากให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะคะเราแน่นอนว่าเราเราเป็นผู้นำของแต่ละประเทศเนี่ยเราก็แสดงจุดยืนของประเทศตัวเองนะคะว่าแน่นอนว่าเราต้องปกป้องประเทศของเรานะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย ที่คุยกันตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยนะคะก็ ทางสองฝ่ายของทางด้านทหารเนี่ยทางด้านผบเนี่ยจะไปคุยกันวันนี้นะคะตอนตอนบ่ายก็คุยกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นแบบรุนแรงใดๆเพราะว่าจริงๆตกลงกันได้นะคะตกลงกันได้แล้วว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยากให้สงบทั้งคู่เพราะฉะนั้นก็มีการถอย ทั้งคู่นะคะทั้งสองฝ่ายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผบเองจะไปคุยกันให้เป็นทางการมากยิ่งขึ้นแต่ว่าง่ายๆอย่างเมื่อวานก็คือคุยกันก่อนว่าถอยไม่มีอะไรแล้วก็ทั้งคู่ก็เห็นด้วยว่ามันไม่มีใครอยากให้เกิดความ ไม่มีอะไรเราเราก็จะตกลงกันว่าเดี๋ยวจะทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายให้เร็วที่สุดนะคะเราก็ไม่อยากให้เกิดแบบนี้
ท่านนายกคะสถานการณ์จะไม่บานปลายใช่ไหมคะ ท่าน
ความสัมความสัมพันธ์ตัวดิฉันกับนายกก็ดีค่ะ
ท่านนายกคะเห็นท่านทักษิณประกาศทำสงครามกับว้าแดงอะค่ะ ท่านนายกคะกรณีเรื่องยาเสพติดเนี่ย
หลักฐานชัดฮุนมาเนตยอมรับเป็นคนสั่งรุกชายแดน ฮุนเซนสั่งหนุนส่งอาวุธหนักประชิดไทย คนไทยช็อก อธิปไตยของไทยถูกรุก แต่นายกอิงลั่นสัมพันธ์ผู้นำอย่างดี พร้อมพูดปกป้องผู้นำเขมร มองฮุนเซนและฮุนมาเนตโพสต์เป็นหลักการปกป้องอธิปไตยประเทศตัวเอง คนไทยสุดทนวิจารณ์ ตัวไทยใจเขมรหรือไม่กลายเป็นประเด็นต่อเนื่องค่ะ ภายหลังจากเกิดเหตุปะทะกันระหว่างทหารไทยและทหารเขมร เมื่อช่วงรุ่งสางของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณชายแดนช่องบกอยู่ใกล้กับจุดที่เคยเป็นที่ตั้งของศาลาตรีมุข หรือว่าศาลารวมใจ เขตอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ที่ศาลาค่ะก็ถูกทหารเขมรขึ้นไปเผาทำลาย และมีการขโมยพระพุทธรูปของไทยไปก่อนหน้านี้ โดยคนไทยค่ะต่างก็มีการจับตาท่าทีของฝ่ายรัฐบาลไทย โดยเฉพาะระดับนายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศ อย่างนางสาวแพทองธารชินวัตร บุตรสาวของนายทักษิณชินวัตร ซึ่งทั้งบุตรสาวและผู้เป็นพ่อ ต่างมีความสนิทสนมกับสองพ่อลูกฮุนเซนและฮุนมาเนตที่เป็นผู้นำกัมพูชาอย่างมาก โดยเฉพาะนายทักษิณค่ะที่ก็ขึ้นแท่นเป็นเพื่อนรักของฮุนเซน ประธานวุฒิสภาและอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา และเมื่อครั้งที่นายทักษิณหนีคดีออกนอกประเทศในรอบแรกก็ยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจและที่ปรึกษาส่วนตัวของฮุนเซน เมื่อครั้งที่ฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชาอีกด้วย รวมถึงผู้นำกัมพูชาค่ะยังมีการกางแขนปกป้องคนตระกูลชินในการปฏิเสธส่งตัวนายทักษิณให้กับไทยในฐานะผู้ร้ายข้ามแดน ทั้งที่นายทักษิณเป็นผู้หลบหนีคดีอาญาตามหมายจับของศาลและยังพบหลักฐานที่สื่อฮ่องกง South China Morning Post รายงานว่ากัมพูชามีการออกพาสปอร์ตให้กับยิ่งลักษณ์หลังจากหนีออกจากประเทศไทยก่อนคำตัดสินคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งก็ต่างรู้กันดีว่ากัมพูชาคือทางที่ยิ่งลักษณ์ใช้หนีออกจากประเทศไทย อย่างไรก็ตามล่าสุดวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารได้มีการออกมารายงานถึงความเคลื่อนไหวของนางสาวอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรว่านายกเผยคุยฮุนมาเนตนายกเขมรเห็นพ้องจะต้องทำให้สถานการณ์คลี่คลายเร็วที่สุดชี้ความสัมพันธ์ของนายกเขมรอย่างดีรอผบทบคุยกับผบทบเขมรพร้อมระบุว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ความตึงเครียดชายแดนไทยและกัมพูชามีการปะทะกันว่าได้รับการรายงานแล้วและทางพลเอกพนาแคล้วปอทุกข์ผบทบคงต้องมีการพูดคุยกันขณะที่ตนได้คุยกับทางกลาโหมแล้วและรับทราบว่าจะมีข้อตกลงกันนอกจากนั้นได้คุยกับทางนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็ไม่มีอะไรโดยพูดคุยกันว่าจะต้องทำให้สถานการณ์คลี่คลายให้เร็วที่สุดเพราะไม่อยากให้เกิดแบบนี้และความสัมพันธ์ของตนกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็ยังดีทำให้เมื่อข้อความค่ะถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้คนค่ะต่างมีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นรู้สึกไม่พอใจต่อนายกอุ๊งอิ๊งเป็นจำนวนมากถึงขนาดมีการตัดพ้อว่าเหลือจะกล่าวกับสองคนตระกูลนี้ทำไมประเทศเราจะต้องมีคนแบบนี้ตลอดพร้อมกับมีการตั้งข้อสงสัยไปที่ความสัมพันธ์ของผู้นำเขมรและไทยที่อาจจะทำให้คนคิดและอาจจะทำให้คนเข้าใจไปได้ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีไทยแต่ใจเขมรหรือไม่เพราะสิ่งที่ผู้นำเขมรทำอยู่ในตอนนี้ถือเป็นการละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อย่างชัดเจนและมีเจตนารุกชายแดนไทยตั้งแต่ต้นซึ่งก็เป็นเรื่องที่กระทบต่อความมั่นคงของชาติและอธิปไตยของชาติไทยเป็นปัญหาระดับประเทศไม่ใช่ปัญหาส่วนตัวแต่นายกอุ๊งอิ๊งค่ะกลับมีการตอบว่าระดับผู้นำความสัมพันธ์ยังดีได้อย่างหน้าตาเฉยไม่พอค่ะล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นายกแพทองธารยังได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ในทำนองปกป้องผู้นำเขมรโดยมองฮุนเซนและฮุนมาเนตโพสต์เป็นหลักการปกป้องอธิปไตยของประเทศตัวเองว่าหากอ่านโพสต์ของสมเด็จฮุนเซนแล้วก็จะเห็นว่าสุดท้ายท่านก็ไม่อยากให้มีการปะทะเกิดขึ้นแน่นอนว่าผู้นำของแต่ละประเทศก็จะต้องแสดงจุดยืนของประเทศตัวเองเพื่อปกป้องประเทศอีกทั้งค่ะก็ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าสองพ่อลูกผู้นำเขมรตั้งใจที่จะรุกอธิปไตยไทยโดยล่าสุดข่าววันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีเขมรได้มีการออกมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของตนเองยอมรับว่าเป็นผู้สั่งการรุกชายแดนประชิดไทยว่าข่าวที่เกี่ยวข้องกับการปะทะทางอาวุธระหว่างกองทัพกัมพูชากับกองทัพไทยที่ชายแดนเมื่อวานนี้รวมถึงการระดมกำลังทหารและอาวุธหนักบางส่วนไปยังชายแดนขณะที่นายกรัฐมนตรีไม่อยู่ประเทศทำให้ประชาชนจำนวนมากของเราที่เกี่ยวข้องกับความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ชายแดนสงครามกำลังจะเกิดขึ้นหรือไม่ใครควบคุมสถานการณ์หรือสั่งการระดมกำลังพลเมื่อนายกรัฐมนตรีอยู่ต่างประเทศขอแจ้งให้เพื่อนร่วมชาติทราบสั้นๆว่าถึงแม้ว่าปัจจุบันจะอยู่ที่ญี่ปุ่นและมีการประชุมงานอีกมากมายแต่ระบบและลำดับขั้นของผู้นำคำสั่งในคดีใหญ่แบบนี้อยู่ในความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรีทุกการพัฒนาของสถานการณ์ชายแดนถูกรายงานให้ฉันทราบผ่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการกองทัพบกและผู้บัญชาการกองทัพบกรวมถึงผลการสื่อสารระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการกองทัพกัมพูชาและคู่กรณีไทยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งเพิ่มขึ้นและพยายามที่จะคืนสถานการณ์สู่สันติภาพและความมั่นคงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกองทัพแนวหน้าของประเทศเราในเวลาเดียวกันการตัดสินใจที่สำคัญทั้งหมดจะต้องได้รับการอนุมัติหรือสั่งจากผมรวมถึงการเคลื่อนย้ายของกองทัพและอาวุธไปยังชายแดนพร้อมกับมีการพูดแสดงถึงความย้อนแย้งว่าไม่อยากเห็นการต่อสู้ระหว่างกองทัพกับกองทัพที่ไม่ได้ให้ผลกำไรให้กับประเทศชาติและประชาชนของเราโดยเฉพาะกองทัพที่จะต้องต่อสู้โดยตรงในสมรภูมิในความหมายนี้ผมหวังว่าการประชุมระหว่างผบ.กัมพูชาและผบ.กองทัพไทยเย็นนี้จะส่งผลดีในการรักษาสถานการณ์สันติสุขและการสื่อสารที่ดีระหว่างสองกองทัพแนวหน้าของเราเหมือนที่เคยทำมาในอดีตและในช่วงท้ายค่ะฮุนมาเนตยังมีการเน้นย้ำว่าสำหรับการเคลื่อนย้ายของกำลังพลและอาวุธไปยังชายแดนเป็นการนำแผนสำรองของกองทัพมาใช้เพื่อปกป้องดินแดนของกัมพูชา ซึ่งควรเตรียมไว้เผื่อมีเหตุฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้น อย่างที่ผมเคยพูดในฟอรัมสาธารณะก่อนหน้านี้ กัมพูชาไม่ได้มีเจตนาที่จะบุกรุกประเทศใดๆ และเราต้องการแก้ไขปัญหาชายแดน โดยอ้างอิงจากกฎหมายทางเทคนิคและระหว่างประเทศ แต่กัมพูชาขอสงวนสิทธิ์ในการใช้ทุกวิธีในการปกป้องอัตลักษณ์อาณาเขตของตน รวมถึงการใช้กำลังติดอาวุธในกรณีที่มีความพยายามที่จะบุกรุกอัตลักษณ์อาณาเขตของกัมพูชา โดยการใช้กำลังติดอาวุธ พร้อมกับมีการลงภาพค่ะระบุว่าภาพสองภาพนี้ถ่ายระหว่างการสู้รบระหว่างกองทัพกัมพูชากับกองทัพไทยที่วัดพระเจ้าวิหาร วัดตะมาน และวัดตะครบเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ในปี สองพันแปด และปี สองพันสิบเอ็ด ส่วนทางด้านของฮุนเซนก็ปรากฏหลักฐานชัดเจนค่ะว่ามีการสนับสนุนให้ขนอาวุธหนักมาประชิดชายแดนไทย โดยก็มีการเน้นย้ำหลายข้อความว่าไม่อยากให้เกิดการต่อสู้แต่สนับสนุนการตัดสินใจของรัฐบาลส่งทัพอาวุธหนักขึ้นชายแดนเตรียมสู้ป้องกันตัวกรณีรุกรานต่อไป อีกข้อความบอกว่าท่านสวฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาการระดมกำลังและอาวุธไปยังชายแดนคือการดำเนินแผนสำรองเพื่อปกป้องความมั่นคงของกัมพูชาจากข้อมูลทั้งหมดนี้คุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ